หากต้องทำงานละเอียดและอยากได้ความคุ้มค่าครบเครื่องทั้งเจาะ เจีย ขัด ตัด ปั้นเงา หรือแกะสลักต้องนี่เลยครับ เครื่องเจียสายอ่อน OSUKA OS 180 กำลังมอเตอร์ 180 วัตต์ ความเร็วรอบสูงสุด 32,000 รอบต่อนาที ปรับความเร็วได้ถึง 6 ระดับ สามารถจับดอกขนาด 0.5 ถึง 3.2 มิล ปรับเปลี่ยนได้ตามงานที่ใช้ ตอบโจทย์งานได้หลากหลาย ตั้งแต่งานไม้เฟอร์นิเจอร์ งานเครื่องประดับ เลี่ยมพระเครื่อง แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ หรือเจียฝาสูบมอเตอร์ไซค์และเครื่องยนต์รถต่างๆ เป็นอย่างยิ่ง ตัวเครื่องทำจากวัสดุแข็งแรง ใช้งานได้นาน ไม่ร้อนง่าย สายอ่อนเข้าถึงจุดแคบๆ หรืองานขนาดเล็กได้เป็นอย่างดี มาพร้อมฐานจับโต๊ะและเสาแขวนเครื่องเจีย ที่ปรับความยาวได้ตามต้องการ ลดปัญหาเครื่องเจียสั่นรบกวนการทำงาน ไม่ต้องถือให้เมื่อยมืออีกด้วย และเพียงติดต่อเรามาตอนนี้ ทั้งเครื่องเจียสายอ่อนโอซุกะ พร้อมของแถมและอะไหล่เหล่านี้ เราแถมประกันศูนย์ให้อีก 6 เดือนเต็ม สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้แล้ววันนี้